วันนี้เวลา 8 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัช ธัชยพงศ์ กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นำคณะกรรมการโครงการการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก หรือ Global Young Scientist Summit GYSS และผู้บริหารสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช เฝ้าทูลละอองพระบาท ทรงร่วมพิธีเปิดการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลก ประจำปี 2566 GYSS 2023 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ ทรงฟังการบรรยายในพิธีเปิดโดยศาสตราจารย์ดิดิเย กาโลส นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล สาขาฟิสิกส์ปี 2562 จากผลงานการพัฒนาทฤษฎีจักรวาลวิทยากายภาพ และการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ ซึ่งเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของมนุษย์เกี่ยวกับโลกและจักรวาลได้อย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ทรงรับฟังการเสวนาเรื่องการปฏิวัติเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ Revolutionary Tools for Science ผู้เข้าร่วมเสวนาได้แก่ศาสตราจารย์อารอน ชีชาโนเวอร์ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาเคมีปี 2547 ศาสตราจารย์ดีดีเย กาโลส นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ปี 2562 และศาสตราจารย์คอนสแตนติน โนโวเซลอฟ นักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ปี 2553 สำหรับการประชุมสุดยอดนักวิทยาศาสตร์เยาวชนโลกนี้ มูลนิธิวิจัยแห่งชาติสิงคโปร์จัดขึ้นตั้งแต่ปี 2556 ต่อเนื่องมาทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางการพบปะแลกเปลี่ยนความรู้ และสร้างเครือข่ายวิชาการ ระหว่างผู้ได้รับรางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก กับนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ เชิญผู้ได้รับรางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกกับนักศึกษาและนักวิจัยรุ่นใหม่จากทั่วโลกเข้าร่วมการประชุม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช ร่วมกับมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริจัดตั้งคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อดำเนินการคัดเลือกนิสิตนักศึกษาและนักวิจัยหลังปริญญาเอกที่สนใจเข้าร่วมโครงการในเบื้องต้น และนำความขึ้นกราบบังคมทูลเพื่อทรงมีพระราชวินิจฉัยคัดเลือกผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมงานประชุมในแต่ละปี ด้วยมีพระราชประสงค์ให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ของไทยได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการประชุมดังกล่าวเพื่อเป็นแรงบันดาลใจและเป็นการเปิดโลกทัศน์ทางวิชาการ อีกทั้งได้มีโอกาสเรียนรู้ความก้าวหน้าทางวิทยาการใหม่ๆจากประสบการณ์จริงของนักวิจัยและนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานทางวิทยาศาสตร์ในระดับสากล สำหรับการประชุมปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 20 มกราคม 2566 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีและการออกแบบสิงคโปร์ สาธารณรัฐสิงคโปร์ มีนักวิทยาศาสตร์รางวัลโนเบล และนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก 21 คน และนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์กว่า 800 คนจาก 38 ประเทศเข้าร่วมกิจกรรม ในจำนวนนี้เป็นผู้แทนจากประเทศไทย 10 คน และที่ได้รับการตอบรับให้เข้าร่วมชมแบบออนไลน์อีก 11 คน